สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ แม่น้องเท็นสิพาควายกินน้ำพี่น้องเอ้ย ไล่ควายกินน้ำก่อน ทำน้าที่แทนน้องเขยหล่าก่อนมื้อนี้ เขาบ่อยู่ อุ้ย อุ้ย คันเขาอยู่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย น้องมันเฮ็ด เบิ่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ้ย ไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ผู้ใดก็คานำไฮ่นำนาพี่น้องเอ้ย กินน้ำแล้วจั่งกินหญ้านะ หุ้ย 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 น้องแคทกับบุกเบิดมื้อเลยมื้อนี้ ย่านบ่ทันน้ำทันในพี่น้องเอ้ย ย่านฝนถิ่มฝนปาอีกเด้ หาก็ครึ้มอยู่แล้วล่ะ กินน้ำกินหญ้าแถวข้างเฮือน แค่นี้จะมีเดิ่นเจ้าของพี่น้องเอ้ย ก็สั่นแล้ว โอ้ย ยากแล้ว กินน้ำในเดิ่นนะบ่ น้ำมันมีในหนองพี่น้องเอ้ย กินในเดิ่น แต่ปกติสิไปกินอยู่อันบ่อนเฮาเปิดไดไว้พู้นแหล้ว กินโลดในเดิ่น ทำหน้าที่แทนน้องเขยหล่า เฮ้อเฮ้อ แม่น้องเท็น มันครึ้มอยู่นะพี่น้อง เห็นบ่ งอนเมฆ นาโนนก็สิบกบ่เลยบ่จักน้ำฮะ <coughs> คันเพิ่นบ่มาซ้ำนี่สิได้ดำอยู่บ่ในนาโนนนี่ เด้พี่น้อง เฒ่าแม่ว่าคันแม่นบ่ไถหุดไว้ ลาวสิบ่ให้ดำเอาซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็เทิร์นแต่ไถเด้ เดือน 9 แล้วลาวอะ เดือน 9 ออกใหม่ค่ำ 1 ลาวอะ กินน้ำไป กินน้ำแล้วก็กินเฟืองต่อไป กินเฟืองกินหญ้าเล็มไป ธรรมชาติบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ ทางสุรินทร์เฮาบ่ค่อยมีควายเด้อ บ้านพ่อน้องเท็น มีควายอยู่สองเจ้า มีแต่งัว งัวหลาย อย่าว่าไปหาขุดแมงขี้ควายก็บ่ค่อยได้ แมงจีจีเฮานะ เถียงน้องแคท เอฟซีก็ถามเฮาเข้ามาว่า แม่น้องเท็นบ่อยากกลับสุรินทร์บ่ บ่คิดฮอดน้องเท็นน้องน้ำบ่ คือบ่เว้าถึงว่าซั่น คิดฮอดพี่น้องเอ้ย คิดฮอดก็โทรหากัน คุมื้อนี้วิดีโอคอลหากันโลด กระเทินน่ะมาอยู่นำเฒ่าพ่อเฒ่าแม่แล้วก็อยู่ให้มันคุ้มไปเลยเนาะ 2-3 เดือนพู้นแหล้ว ย้อนหลังจังหวะ ดีบ่ดีจะว่าอยู่ฮอดเกี่ยวข้าวพู้นจักแหละ กินน้ำแล้ว เมฆฝนพี่น้องเอ้ย อยู่สามคนมื้อนี้อยู่เฮือนถ้าพ่อถ้าแม่เฮา FC ก็ถามเข้ามาว่าเป็นจั่งใดถ้าพ่ออาการดีขึ้นแล้วบ่ โดยพี่น้อง เพิ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็ขอบใจเบิดสุผู้สุคนเด้อ ถามไถ่กันเข้ามาเนาะ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็โพดเนาะ <laughs> ควายน้อยแมบขี้ตมเนาะ เจ๊อยู่ทางชลบุรี มาเด้อ มาเด้อ มาดำนาใส่เขาเด้อเจ๊เด้อ อยู่ทางชลบุรี ป้าจอยนำ ป้าจอยมาซอยดำนาเด้อป้าจอย คันได้เบิ่งคลิปเฮาก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อป้าเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าแม่น้องเท็นลืมเจ้าเด้อป้าจอย บ่ได้ลืมเด้อ คิดฮอดปลาหมึกเจ้าคือเก่านั่นล่ะ ปลาหมึกแห้ง <laughs> เคยส่งให้เฒ่าแม่กิน คอมเมนต์เข้ามาเด้อป้า ถ้าอยากให้เห็ดปวกออกอยู่พี่น้องก็สิเก็บให้เบิ่งอยู่นี่นะ FC โอ้ อยากให้เห็ดปวกเด้ว่าซั่น คือว่าแม่น้องเท็นกับบ่าวฝั่งลาวปีที่แล้วไปหาเนาะ โพดโพ ปีนี้ก็ออกคือกันพี่น้อง เขาเจ้าว่าไปเยื้องเอานา เขาเจ้าไปหากลางคืนเด้ ไปเยื้องเอา พวกผู้ชายเนาะ เคิ่งทางสีอยู่ซะ คู่มื้อนี้เขาเจ้าออกหากินกลางคืนเด้ งัวควายเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย น้องสลาเนี่ยมูลขอนอันนี้บ่พี่น้อง หึ แม่นคือเขาเจ้าว่าอยู่บ่ บ่แม่นนะพี่น้องเนาะ ที่คิดว่าน้องสลามีมูลมีมังหลาย บ่แม่นเด้อ คิดผิดไปแล้ว น้องชายหล่าอยู่สุรินทร์เฮาน่ะ คือเพิ่นมีอีหยังเด้ ว่ามูลมังขอน บ่ได้มีหยังได้ ไฮ่นาตะกร้าก็บ่มีจักไฮ่ ปู่ย่าเลาขายเบิดสมัยก่อนเลาว่า เพราะว่า เลาว่านาเลาน่ะมันอยู่ข้างในเขา เลาว่าตั้งแต่ทันได้มีลูกพู้นเลาว่า หญ้าหั้นนะ สามพูด เว้านอกเรื่องนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง บ่ขายก็ต้องขาย เพราะว่าดินมันอยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ ไฮ่นาเฮาอยู่ข้างใน หรือว่าดินเฮาอยู่ข้างใน บัดนี้เฮาก็ต้องขายเนาะ แต่สมัยก่อนขายก็สิขายถืกๆ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้แพงดอก คุมื้อนี้บ่มีปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย หลักแสนหลักล้านพู้นแหละ ซื้อดินก็ 7-8 แสนพู้นแหละทางสุรินทร์หั้นนะ 2-3 แสนแล้วแต่ บ่มีปัญญาดอกเฮานะ สิได้มาอยู่กระท่อมเฒ่าแม่นี่แหละ เถียงนาเฒ่าแม่พาสุขเนาะ เถียงนาพาสุขไม่ต้องซื้อ เอฟซีว่าแม่น้องเท็นอยู่ลาวกับอยู่ไทยอันใดม่วน ม่วนส่ำกันพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็อยู่ได้เฮานะ อยู่สุรินทร์ก็ม่วน มาลาวก็ม่วน ม่วนมันคนละอย่างเนาะ อยู่ไสก็ได้เบิด เฮาเห็นบ่ พ่อน้องเท็นมา พ่อน้องเท็นหมอเป็นคนขยันเด้ หาอยู่หากิน ขุดจิหล่อจินาย หาหน่อไม้หัวมัน โอ้ย สุดยอดนะหมอนะ ไปอยู่ไสหมอก็อยู่ได้เด้ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเล่าอันแม่น้องเท็นลงกรุงเทพฯให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ว่างๆก่อนเด้อ เล่าอดีตให้ฟังตอนลงกรุงเทพฯครั้งแรกของเฮา โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ลำบากขนาดเด้อ เอื้อยกกนะ บ่แม่นว่าเอื้อยกกคืออันน้องสาวหล้าสิสบายเด้อพี่น้อง บ่แม่นเด้อ เอื้อยกกลำบากกว่าหมู่แหละ ฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาผูกควายเข้าแถวต้นไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวย พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้วเด้อ